ครับตอนนี้เวลา ตีสี่ครึ่ง เราก็มาท่าอ้ายครับอ้ายสิมารับมื้อนี้ไปออกหมาย ก็เพิ่นน่าจะใกล้ฮอดแล้วล่ะเพราะเพิ่นมาแต่ไกล วันนี้เราสิไปลุย งัดสัตว์ประหลาดอยู่ห้วยตะมาย บ่รู้ว่าสิได้โตบ่
เนี่ยมาฮอดหมายแล้วครับ
ใส่แบตจะก่อนนะ
ได้ป่ะครับ
ใส่แบตจะก่อน
ก่อนเดียวก็ power bank ผมอาศัยเสียบ power bank แล้วมันจึงอยู่ได้ดน อยากไม้เอาห้วยตะไม้ นี่มาครับเรือใหญ่เอายานแม่มานำ ไอ้อะ นี่ครับ จังหวะเราพ้อปลานิลมันถูกปลาโดไล่กัดก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายไว้อะ เนี่ย มันถูกกัดท้องมันแล้วมันท้องมันบวมขึ้นอะ ที่แรกนึกว่าแต่นกน้อยเล่นน้ำก็เลยบ่ได้สนใจพอพายเรือออกมาเบิ่งใกล้ใกล้เอ้า มันปลานิลนี่หว่า นี่ครับเราก็เลยพายเรือมาเบิ่งใกล้ใกล้
ปลานิลท้องไข่ สัตว์นึกว่าจะหมานซะแล้ว นี่ไปขึ้นซะอีกวะ
นี่ครับเราก็ท่าท่าจนมันขึ้นอีกครับ เพราะว่ามันท้องมันเจ็บอะ มันลงน้ำบ่ได้อากาศเข้าอะ เนี่ย ตอนนี้ก็โง่โง่เดะสวิงมันยืดได้เดะปกติแต่ว่าคาตื่นเต้นอะลมก็แรงแรงพัดเรือแบบ ไหลตลอดเลย หยุดพายบ่ได้อะ โอ้ยลุ้นแล้วลุ้นอีกสิตักทันบ่
เจอกันแล้วเจอมันเลย
จ้องจ้องแล้วจ้องอีกครับพายเรือมือเดียวบัด
ใช่ปะ
คือ
หาหัวบ่เห็น
ตอนนั้นคิดหยังบ่ออกล่ะจั่งใดต้องได้โต สวิงมันยืดได้บ่ยืดสวิง
โอ้ยไปอีกแล้ว
โอ้ยหนีไปอีก แล้วก็ท่ามันขึ้นอีกบัดนี้
พอแล้ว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 
ลมก็แรงแรง พู้นครับขึ้นอยู่ไกลไกลพู้นบัด จ้ำเรือใส่เลย บ่ทันมันคือเก่าครับ มันก็ลงคือเก่าแต่ว่าแหนมันหนาน่ะ มันขึ้นปึ๊บมันก็แนมดีดีมันก็เห็นเลย เพราะว่ามันลอดสายตาเทพบ่ได้นะ <laughs> ครับก็ท่าบัดนี้ อึบเนี่ยมันจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันจะขึ้น เอาปากเอาปากโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง งับงับงับนี่ เนี่ย เนี่ยพอสิคิดพ้อว่าเออสวิงกูยืดได้นี่หว่าโอ้เกือบแล้วเกือบบ่ได้โต สวิงยืดได้เท่านั้นล่ะลมก็พัดเรือหนีอีก นี่ครับมันก็ซ่อนหัวน่ะจั่งใดก็ได้อะดอกนี้เพราะว่ายืดสวิงแล้ว เอาเรือเข้าบ่ใกล้บ่ตื่น
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ ท้องตรงที่มันโดนกัดน่ะ บ่รู้ว่ามันกัดบ่เข้าหรือแบบกัดจั่งใดก็บ่รู้ครับแต่เป็นรอยแข้วแบบสองฝั่งเลยอะ
มันสิเบ็ดได้ปลานิลใหญ่
แต่ว่าผมถ่ายได้ฝั่งเดียวอะ อื้อหือแบบ
โอ้ยสุดยอดแท้วะ
ตื่นเต้นและดีใจครับตอนนั้น ใหญ่อีหลี ครับผม นี่ครับลม ลมแรงแรงห้วยตามาย ตอนใดที่ลมแรงแรง ถ้าออกจากป่าแหน่น่ะ อื้อหือ เหมือนอยู่ทะเลอะ คลื่นแบบตีเรือตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย แต่ว่าก็ม่วนไปอีกแบบครับ สบายใจ ได้มาเฮ็ดสิ่งที่เจ้าของมัก ครับ นี่จังหวะแบบ อื้อหือ จักสิว่าฟลุกหรือจั่งใด แบบตีสุ่มไปมั่วมั่วนี่แหละ แต่ว่าปลาตัวนี้น่ะเป็นปลาคอกเดะ แต่แบบผมบ่เห็นลูกมัน แบบตีปลาป่าตีไปตีไปเรื่อยเรื่อย อยู่ดีแบบโดดกัดน่ะ ฮอดบ่ได้กดถ่าย
อือหืออือหืออือหือกดกดอือหืออือหืออือหือเอ้ยสัตว์ประหลาดเอ้ยสัตว์ประหลาดเอ้ยอื้อหือมีไซส์อ่ะโอ้โหไซส์อ่ะโอ้โหขึ้นเรื่องเลยปะ
นี่ครับ สวิงมีครับบ่ยอมตักครับ โอ้โห แบบตื่นเต้นนะ ลืมคาว ลืมว่าเจ้าของมีสวิงอยู่หลังเรือ บ่คิดพ้อแล้วครับสวิงตอนนั้น คือจั่งใดก็ต้องโจมมันขึ้นเรือก่อนล่ะจังหวะนี้ บ่สนแล้วครับ ดึงอย่างเดียว
โอ้โหรอด
นี่ครับ จากนั้นเราก็กลับครับ ค่ำพอดีครับ ประมาณหกโมงนะครับ ตกอยู่ห้วยตามาย โมงกลับเราก็พายเรือกลับทางเก่า